เรื่องเล่าลึกลับของคนชอบผี EP 166 ตำนานสะพานนวลฉวี ผมมาถึงนนทบุรีในเย็นวันที่ฝนปรอย ปีนั้นเป็นปี 2499 สะพานไม้เก่าที่ยื่นข้ามคลองบางกรวยยังคงอยู่ เก่าทรม เงียบ และมีบางสิ่งในอากาศที่ทำให้ผมรู้สึกว่า มันยังไม่ไปไหน สะพานนี้ชาวบ้านเรียกกันว่า สะพานนวลฉวี ชื่อที่ไม่มีใครอยากเอ่ยในยามค่ำ เพราะว่ากันว่าหากพูดชื่อเธอตรงสะพาน เสียงผู้หญิงจะกระซิบตอบกลับมาเบาๆว่า ฉันยังอยู่ ผมมาที่นี่ในฐานะผู้สื่อข่าว เพื่อเขียนบทสกู๊ปว่าด้วยตำนานสะพานต้องสาปแห่งนนทบุรี ต้นเรื่องเริ่มเมื่อราว 7 ปีก่อน มีหญิงสาวชื่อนวลฉวีหายตัวไปจากกรุงเทพ ต่อมาพบศพถูกทิ้งใต้สะพานแห่งนี้ เนื้อเยื่อเน่าเปื่อยจนจำแทบไม่ได้ คนทั้งจังหวัดสั่นสะเทือน เพราะผู้ต้องสงสัยคือชายคนรักของเธอเอง แต่คดีนั้นกลับไม่มีใครถูกลงโทษ คุณนักข่าวจะมาสืบทำไมอีกล่ะคะ หญิงชราเจ้าของร้านกาแฟใกล้สะพานถามผม พลางรินกาแฟดำให้ เขาว่ากันว่าบางอย่างที่สะพานนี้ไม่ชอบให้คนพูดถึงมันนะ ผมเพียงยิ้มแล้วเปิดสมุดจด เธอยังคงพูดต่อ ทั้งที่เสียงฝนเริ่มดัง ก่อนนวลฉวีตาย เธอมาที่นี่บ่อย ชอบมานั่งมองน้ำรอใครบางคน แล้วคืนนั้นมีคนเห็นไฟส่องจากรถคันหนึ่ง ได้ยินเสียงเธอร้อง แล้วก็หายไป หญิงชราหยุดนิ่ง พอรุ่งขึ้น เจอแต่รองเท้าคู่หนึ่งลอยอยู่ตรงเสาไม้สะพาน ผมบันทึกทุกคำ ในเทปเสียงที่บันทึกวันนั้น ผมได้ยินเสียงคลื่นน้ำกระทบไม้ แล้วเสียงหนึ่งที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน คล้ายเสียงผู้หญิงพึมพำเบาๆว่า ช่วยฉันด้วย เทปนั้นผมเปิดฟังซ้ำในห้องพัก แต่ไม่เคยได้ยินเสียงนั้นอีกเลย 2 วันต่อมา ผมตามรอยไปเจอชาย ชื่อลุงไผ่ คนขับรถบรรทุกเก่าที่เคยผ่านสะพานในคืนเกิดเหตุ เขายังจำได้ดี ทั้งภาพและเสียง ตอนนั้นมันเที่ยงคืนได้ ผมเห็นเงาคนยืนอยู่บนสะพาน ผู้หญิงใส่ชุดขาว ยืนหันหลัง ผมคิดว่าเมา พอขับเข้าไปใกล้ๆ เธอหันกลับมา หน้าไม่มีตา ผมเงือบ มือเย็นเฉียบ ลุงไผ่สูบบุหรี่ แล้วพูดต่อเสียงแผ่ว ที่น่ากลัวกว่าคือ ผมกลับมาคราวหลัง เห็นรองเท้าคู่นั้นวางอยู่ตรงเดิม ทั้งที่ตำรวจเก็บไปแล้วตอนคดีเกิด คืนวันที่ 5 ผมกลับไปที่สะพานคนเดียว พร้อมเทปบันทึกเสียง ไฟตะเกียงส่องทาง พอให้เห็นโครงไม้ผุที่สะพาน ผมกดบันทึก เสียงสายลมครางผ่านร่องไม้ เสียงน้ำไหลช้าๆ แล้วเสียงเท้าก้าวเบาๆ ด้านหลัง ใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีเสียงตอบ แต่เสียงเทปยังบันทึกไว้ เสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ ราวกับมาจากใต้สะพาน จากนั้นทุกอย่างดับวูบ เหลือเพียงแสงส้มจากไฟข้างทางที่ริบหรี่ ผมหนีออกมาทั้งที่เทปยังหมุน เมื่อกลับมาฟังอีกครั้งในเช้าวันต่อมา ได้ยินชัดเจน คุณไม่ควรมาที่นี่ ก่อนกลับกรุงเทพ ผมไปเจอเจ้าหน้าที่เก่าคนหนึ่งที่เคยดูแลคดีนั้น เขาหยิบแฟ้มเก่าขึ้นมา และภาพถ่ายขาวดำหนึ่งใบ ภาพศพหญิงสาวที่ถูกดึงขึ้นจากน้ำ มือกำสร้อยข้อมือโลหะเล็กๆ จารึกไว้ว่า ภักดีตลอดกาล เจ้าหน้าที่พูดเสียงต่ำ คดีนี้ปิดไปแล้ว แต่สร้อยนั่นไม่เคยเจอในของกลาง ทั้งที่ภาพถ่ายชัดว่ามีอยู่ในมือศพ ผมเปิดเทปเสียงอีกครั้ง แล้วแทบลืมหายใจ เสียงผู้หญิงที่เคยได้ยินเบาๆ กลับมาชัดเจนขึ้น ของ ของฉัน ผมกลับไปที่สะพานอีกครั้งในคืนก่อนกลับ เพื่อวางดอกมะลิให้เธอ ตามคำบอกของหญิงชราในตลาด ลมพัดแรงจนโคมไฟแกว่ง น้ำในคลองสะท้อนภาพผมหงายขึ้น แต่ในเงานั้น ผมเห็นหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ข้างหลัง คุณเห็นฉันไหม เสียงนั้นไม่ดัง ไม่หลอน แต่เศร้า ผมก้มลงมองสร้อยที่เธอยื่นให้ เป็นสร้อยข้อมือเงิน จารึกคำว่า ภักดีตลอดกาล เหมือนในภาพถ่าย พอเงยหน้าขึ้นอีกที ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ผมกลับกรุงเทพพร้อมเทปเสียงและสมุดบันทึก แต่ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ห้องพักผมเกิดไฟไหม้ ทุกอย่างกลายเป็นเถ้าถ่าน เหลือเพียงเทปม้วนหนึ่งที่บันทึกเสียงไว้ครึ่งเดียว ปลายม้วนมีเสียงผู้หญิงพูดเบาๆ เหมือนกระซิบข้างหู คุณสัญญาว่าจะไม่ลืมฉัน 10 ปีต่อมา มีการสร้างสะพานใหม่แทนสะพานไม้เก่า แต่ชาวบ้านยังเรียกที่นั่นว่า สะพานนวลฉวี และบางคืน คนขับรถที่ผ่านตรงนั้น ยังคงได้ยินเสียงเรียกเบาๆ จากกลางสะพาน ช่วยฉันด้วย เรื่องเล่าเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง